หลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่าต้นไม้หายากเนี่ยที่อเมริกาหาซื้อได้จากที่ไหนบ้าง ที่เห็นเห็นกันเนี่ยนะคะก็จะเป็นเว็บไซต์นะคะมี eBay บ้างนะคะมี Etsy บ้างนะคะแล้วก็มีเว็บไซต์อื่นๆนะคะแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไป ส่วน Facebook นี่ก็มีเยอะเหมือนกันมีกลุ่มนะคะมีเป็นกลุ่มๆที่เขาขายกันนะคะแต่เราเห็นเขาโกงกันเยอะเราเลยไม่ใช้บริการของ Facebook นะคะก็จะ ใช้บริการของ Etsy มากกว่า
ปัจจุบันนะคะ eBay มีระบบการเงินของตัวเองแล้วนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าการบริการนั้นนะคะ การใส่ใจนั้นยังไม่ดีนะคะ อีกทางนึงก็คือทางธนาคารเป็นบัตรเครดิตทั่วไปนะคะ โดยการใช้บัตรนะคะจะต้องระบุว่าเป็นการซื้อสินค้านะคะ อย่า ส่งอะไรให้ใครเป็น friend กับ family เด็ดขาด ต้อง protect ตัวเองไว้จะได้สามารถเคลมคืนได้ เรารู้สึกว่าเวลาเราใช้บริการผ่าน PayPal นะคะ เขาจะตามเงินตามงานให้เราได้ดีกว่า เรามีประสบการณ์ซื้อของจากเมืองจีนนะคะ แล้วของไม่มาสินค้าไม่มา เราตามเว็บไซต์นะคะ eBay ไม่คืนให้เรานะคะ เราต้องไปตามกับ PayPal PayPal คืนให้เราค่ะ
เดี๋ยวไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับเว็บไซต์กันค่ะ
ก่อนอื่นต้องดาวน์โหลด Etsy เข้ามาในแอปก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปในแอปพลิเคชันเลย ในนี้นะคะเราเข้าไปแล้วก็จะสามารถที่จะ Search หารายการที่เราต้องการได้เลยนะคะ ในช่อง Search ตอนนี้เราจะ Search หา Monstera นะคะ มาดูผลกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยนะคะก็ ใส่ Monstera เฉยๆนะคะก็จะออกมาประมาณนี้ ก็ Monstera มีหลายชนิดมากนะคะ เห็นรู้สึกว่ามีตั้ง สี่สิบ กว่าชนิดอะไรเงี้ย เราก็รู้ไม่หมดเนาะ เดี๋ยวเรามาใส่คำว่า albo เข้าไปบ้าง นี่ค่ะ ก็จะเป็น albo แปลว่าสีขาวนะคะ มันก็จะเป็น หลากหลายขึ้นนะคะ เน้นสีขาว ประมาณนี้นะคะ ราคาก็จะมีระบุให้เรียบร้อยเลย ต่อไปนะคะ เรามาดูรายการของ Syngonium Albo กันบ้างดีกว่านะคะ มันก็จะมีหมวดหมู่ของ Syngonium โผล่ขึ้นมา แล้วจะมีบางอย่างนะคะที่เป็น Albo เนาะ โผล่มานิดหน่อยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหลักอยู่ประมาณนี้เนี่ยค่ะ ต่อไป เรามาดู eBay กันบ้างค่ะ เราจะ search หา Monstera Albo นะคะ ใน eBay เนี่ยนะคะก็จะมีทั้งขายแล้วก็ ประมูล เราไม่แนะนำให้เพื่อนๆซื้อแบบประมูลนะคะ เพราะราคาประมูลส่วนใหญ่จะขายเกินราคา อย่าไปซื้อจากประเทศอื่น เพราะโอกาสในการตายสูงมาก ซื้อภายในประเทศสหรัฐ แล้วก็เวลาจะส่งให้ส่งแบบ Priority Mail หรือ Express Express ใช้เวลา หนึ่ง วัน Priority Mail ใช้เวลา สามถึงห้า วัน ต้นไม้ยังปลอดภัยดีค่ะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างของเว็บไซต์ที่เราเข้าไปซื้อนะคะ ก็มีทั้งซื้อทั้งขายนะคะ เพราะว่าเราก็ขายของเราด้วยเหมือนกัน อของเราก็จะขายในราคาที่ไม่ถูก เพราะว่าเราจะเพาะ ติดหมดแล้วเราถึงจะเอาไปขายนะคะ ฉะนั้นราคาก็จะสูงกว่า ราคาของคนอื่นๆที่เพิ่งตัดแล้วก็ไปขาย ถ้าซื้อสดมานะคะ โอกาสตายสูงมาก เงินที่จะได้ก็กลายเป็นสูญสลายไปในที่สุดนะคะ แม้เราจะซื้อมาเพื่อ ประดับบ้านนะคะ ก็ไม่คุ้ม แล้วการนำเข้าจากต่างประเทศล่ะ เราเคยนำเข้าแล้วเราบอกเลยนะคะว่าไม่คุ้มมากๆ มีต้นไม้ตาย เยอะนะคะ บางเจ้าก็รับผิดชอบ บางเจ้าก็ไม่รับผิดชอบนะคะ ที่เมืองไทยนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย ไม่ไม่รับผิดชอบอะไรเลย มีบางเจ้าที่น่ารักรับผิดชอบ เวลาแพ็คไม่ดีมาแล้วมันตายนะคะ จะบอกว่า ต้นไม้ที่แพ็คมาจากไทยนะคะ ถ้าแพ็คดีต้นไม้คุณไม่ตายนะคะ แต่ถ้าคุณแพ็คไม่ดีปุ๊บตายหมดเลย หลายประเทศเหมือนกัน ศรีลังกาก็เหมือนกัน สิงคโปร์ก็เหมือนกัน บางเจ้านะคะ ให้ชื่อมาแล้วชื่อมันไม่มี ระบุไว้ใน list ของด่าน เข้าไม่ได้อีก ติดได้ที่ด่านเป็นเดือน พอออกมาก็ ไปแล้ว testimony ไปเลยนะคะ เสียเงินไปอีกแล้ว คือ ด่านเขาก็ไม่คืนเงินให้เรานะคะ พอมันตาย แล้วพ่อค้าเขาก็ไม่ให้เรา เราก็ไม่อยากติดที่ด่านถูกไหม แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอ่ะ มันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ แต่ถ้าเราซื้อในประเทศอ่ะ ความเสี่ยงมันน้อยลงไปเยอะมาก แม้เราจะ ต้องจ่ายเงินเป็นเท่าตัว แต่เรามั่นใจว่าต้นไม้เราไม่ตาย การส่งต้นไม้ข้ามโลกนี่เครียดมาก เอาความเครียดออกไปหมดเลย เนี่ยเราก็เสียไปเยอะเหมือนกัน หลายคนก็ส่งคืนมา แล้วก็หลายคนก็ตายฟรีนะคะ ก็เลยยกเลิกการซื้อจากต่างประเทศ ไม่ import เข้ามาแล้วก็ซื้อในประเทศแทน